สบายดีมันยึดแล้วก็สบายดีมันหน่วยออกทุกๆคนก็ให้ทุกคนเังงๆปังๆเด้อจ้าเมื่อนี้สามีกับสามีกับสิพาก,กันออกไปกินข้าวแล้วก็สิออกไปทานก็นเลยได้มาแวะสาวรองอยู่เฮือนควันเนาะว่าสาวรองจะได้ยังกินเป็นกระว่าเพิ่นได้ปลาปิ้งปลากันใหญ่ใหญ่ปลาสาวรองบริสุทธิ์กับโตจา้าเพิ่นได้ปลาปิ้งกับนมไม้เพิ่นก็ได้ดอกแค่นเพิ่นเอาดอกแค่มาอ่างสามีพี่น้องกัสามีว่าสียัดใส่บ่เพินพ่นว่าบ่สิลวกกินจ้า ง่ายายเด็กน่อยอยู่บ้านสามีนะเขาแต่มีเขาจ้าใกล้นังเขาลงไปหาอยู่แถวสวนแถวหนองมากินเองจ้านี่สาวสวยประจําบ้านสามีก็คือสาวยังจ้ามายืนปอกน้องใหม่บ้านสามีนะหนึ่งเขาแบบ เธอหนึงอ่ะแบบไล่ไล่ไล่มาเธอหนึงนะเป็นกระซั่มจะเป็นกะละมังอันนี้ก็สาวใจจ้าเป็นนางกินเก๋ากับแกงปลาใส่เนื้อไม่สมไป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 รักไทยพอบ้านสมุยพอบ้านสมุยยางไปละจ้าสิไปใส่กระยาผมต้องไปเบิร์นต้นดักเพชรเพิร์นป้นเพินปลูกอะโล่ท้องค่ำนี่นะบ่อแมนสาวสวนแต่หมาปลูกพักปลูกนั่นปลูกนี่เพินร์นเห็นยังแบบเห็นก็จะปลูกยังกับปลูกมัดหนับแต่พักขอพักเทยวเพิรนปลูกเพิรนปลูกพักเทยวนั่นงามงามพี่น้องอยู่สวนอยู่รูมนะแต่บ่มีไผกินมันก่ใหญ่ไปซื้อๆเถ้าไปซื่ออพีน้ง The cat sat on the เพิ่นยางไปซองเบิ้งเลยเพิ่นว่าต้นมะเฟสเพิ่นตายสองต้นพี่น้องเออสัมวยก็โอ้ยตั้งแต่ไม้เห็ดเฟซบุ๊กนี่หนาไงหนาบ้านออกน้ำหนักสัมวยขึ้นแท้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยแป๊บแป๊ปสัมวยสิพาออกไปกินข้าวเศราอยู่แถวห้างสัมวีภูแหละตอนนี้ก็สัมวยก็ออกแต่บ้านเลยเนาะเออก็คือเก่าแหละบรรยากาศเก่าๆเดิมๆเนาะออกแต่บ้านก็จะมีปตท่ข่างบ้านก็จะเป็นปตทเนาะแล้วก็เป็นห้างขายเครื่องโกซ่างอีงอย่างอะไรสัมวีกับสิบบิ้วให้้มนนนหาาาเเลยะีแ่ ทานประจำของสมมยสมมยเห็นรถแกงัวงกายสมมยก็ทายไม้มประทันยังไงทุกคนเอ็นบรรยากาศ ภาวะถนนที่ไปหันสามุยเนาะจะเป็นถนนลักเลยจ้าสวรรค์ใน,นเขตเวียดนามค่ะสินค้าไทยเขาทั้งหมกดาหารไปเวียดนามกระจับ่านบ้านสามุยไปจ้าวัดมาฮอนฮานเปิดแล้วเนาะอันนี้ก็แม่ข้าต้มปิง้งพี่นอ้องอันนี้แม่ฮานเขาปุ้นอันโนไม,ม้ฮา,านเนขปนนาขปุ้นขาหมู้อจ้าฮานเปิดจะมีกับปุ้นนอไม้กข่ปุ้นขาหมูตาเมือนี่สมุยกินข้าวเปียกจ้าข้าวเปียกแป้งไม่นะจ้านะห้านก็จะมีเป็นแบบนี้เลยจ้าฮานเออเจอมิม้อจ้าอยู่เซโนนี่ถ้ารบอกงานเออเจอมิมีนเซยสมุยย,งยังหยอกเิ่นว่า ถามมือเราปิดมือหนึ่งเลยนะคนบา้านสมัยสิไปหรอกินข้าวเศร้าอยู่ใส่พาาราะว่าณห้าอาหารเศร้าเนะี่ยมันบ่ค่อยหลายๆเป็นใครแต่ตอนเศร้าเด้อสมัยไมอนี้สั่งไปจ้าเป็นหมี่เหลืองจ้าเพิ่นจะขายข,ข้าวปุ้นขาหมูข้าวปุ้นหน่อไม้ข้าวปุ้นหน่อไม้ทุกคนก็นกนสิงงเนาข้าวปุ้นหน่อไม้แบบใดนข้าวปุ้นหน่อไม้นี่เพิ่นเอาหน่อไม้น่ะไมาเฮ็ดน,น้ำซุปเพิ่นต้นม,นมน้ำซุปหน่อไม้เนาะทายาหน่อไม้หลายๆเพิ่นก็ะจาซื้อมาแล้วก็เฮ็ดตากแห้งหไว้แต่ว่าหน่อไม้ห้ามเพิ่นนี่แซบ่บ ทำให้น้ำสุกกระเซาะจ้าตอนนี้ก็คือมานั่งยินดีเนาพะพอบ้านก็ให้เบิ้งวันนี้เป็นยังไส้เจาะรุ่นเก่าเจาะแบบเนี้ยบ่คอยเห็นแล้วบ้านสม,มุยจะนิยมกินน้ำซาเด้อจ้าห้ามผ่นจะใส่น้ำซาบริการลูกคา้าเนาะครอบครัวสมุยมีโอกาสกินขา้าวเแ้าน้ำกันสำพรัแต่เสาวกับทิดบางเืถาวันเสาวอายเป็นกับมีสัมมนาหรือว่ามีรวมผ่นกับจ้าบริพาไปกินขา้าวเแ้าจ้าลูกชายสม,มุยก็คือทั้งกินข้าวทั้งนั่งเบิ้งเกมพี่น้องลูกไอเป็นบ่อเรือเป็นแต่ลูกคอยปูเดียวสมุยจ่วงนี้นะเป็นกระเพาะตััั้งแต่มมือสุเกิดจจจนนปบ วันนี่นะสามุยหาก็เคยเป็นกระเพาะพี่น้องสามุยก็เลยกินเผ็ดโบได้ปรุงโบได้เลยผัวให้กินจืดแบบนี้จ้าก็อดตนกินแต่ว่ายอมหับว่านำ้ำซุปหานเพราะน่าแซบอ่ะดีพี่น้องเพิ่นบได้จ้างในยสามุยกับโบได้อวยเดอ้อแซบก็คือแซบโบแซบสามุยก็บอกว่าโบแซบโบโอจ้าพี่น้องมาเบิง่งอันนี้ทำบ้านสามุยเอิ้ญมามีเหลืองเขาเปียกเส้นเหลืองเส้นนี่คือซีเมนผนิดแป้งเองทุกอย่างเลยสามุยว่าไปงวงมาในบ่อเหม็นยังไงสามุยสั่งกระต้มปิ้งสามสิบพัน สามสิบพันกับประมาณห้าสิบาทเนาะแล้วเรื่อย่นขึ้นมาสมุยสงังแต่สาว้านจริงๆนะบ่แม่เอบสมุยสังสามสิบพันกับสมุสยบ่ได้จ้ากระต้มติ้งบ้านสามุย,ยก็ยาดกันซื้อพี่น้องคนมาต่อคิวซื้อหลยหลาย,ลายพี่น้องเอ้ยแซบเสน้นนุ่มเส้นแบบว่าโอ้ยบ่อยากว่าทงางเราขนาดมาหากจก็กินแล้วมานั่งพากเสียงกันยังคืนลำลายพี่น้องเราโดยรวมแล้วอาหารเซาบ้านสามุยกับสิประมาณนี่แหละข้าวเปีย ข้าวปุ้นพี่นอ้องเฟอเฟอก็คือก๋กวยเตี๋ยวเด้อข้าวเปียกก็มีเส้นเหลืองเส้นขาวแบบซิซะคือสอมัยกินเส้นเหลืองจ้ะแต่ว่าอร่อยมากทุกคนแซ่บเส้นเหนียวนุ่มวา่าซั้นอวยปานมาอีซังเ้ี่โบเมนอวยแต่ว่าแซบ่บแต่ภครได้ไกลไปไกลมาบานสอมือก็มาซิมมาลองกันในเด้อถ้วยนี้กับประมาณมิแตซาวันกีบกับประมาณ35บาทพี่นอ้องอาหารบางสองมือบกแพงเลยจ้า สามีกับสามีกับสแซงข้าวเปียกคือกันเลยมากินจ้าข้าวเปียกเหลืองเออลูกชายก็คือว่ากินข้าวปุ้นจ้าพ่อตอนนี้สามีกับกอดตัวไปกินกันเด้อค่าเสียหายมื้อนี้ก็คือแปดสิบพันกีบข้าวต้มสามสิบพันสามีกับผัวกับลูกนี่มีแต่หาสิบพันกะีบเนาะรวมทั้งเงินกับประมาณร้อยสามสิบบาทพี่น้องค่ะเสียหายมื้อนี้ยอมรับว่าค่าของสีบางสามีย,ยังถืออยู่แต่ถ้าเทียบใส่บอลเอิญเนานะเพราะว่าเรื่องนี้เงินบ้างสามีเพิ่มพะยากมาเที่ยวมาเที่ยวเด้อพี่น้อง